สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนิมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรื่องห่านน้อยหาแม่ เดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานให้เด็กๆฟัง หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานเสร็จนะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์ในนิทานมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วย เด็กๆอยากฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ณ ชายหาดแห่งหนึ่ง ลูกห่านน้อยเดินมา ทำหน้าละห้อย เพราะเพลินชมดอกไม้ เลยหลงทางกับแม่ เจ้าห่านน้อยหน้าม้อย หดหู่ มองเห็นหงส์เดินเดี่ยว กำลังเพลินเที่ยว จึงลองถามดู เห็นแม่ฉันไหม หงส์ไม่เคยรู้ จึงเตือนเจ้าหนู ให้รีบหาแม่ ห่านน้อยอยากรู้ แม่อยู่ที่ไหน จึงดั้นด้นไป เร็วไวหาแม่ พบหิ่งห้อยน้อย คงรู้แน่แท้ ว่าแม่อยู่ไหน หิ่งห้อยใจดี บอกว่ารู้ที่ แม่นี้คอยหา อยู่ที่ชายป่า มาฉันพาไป ให้ทันท่วงที ห่านน้อยพบแม่ ดีใจจริงแท้ เฝ้าแต่ขอบใจ หากเจ้าหิ่งห้อย ไม่ช่วยนำไป ลูกอาจมีภัย หากเจอคนพาล แม่ห่านสอนสั่ง เจ้าควรจดจำ หนทางกลับบ้าน พลัดหลงกับแม่ แทบแย่สมซาน โชคดีทันการ จึงรอดชีวา ลูกห่านทบทวน คำสอนของแม่ ช่างสอนดีแท้ แม่เราเป็นครู อบรมเลี้ยงดู ให้ลูกได้ดี แม่ห่านลูกห่าน พันผูกสำราญ แม่ลูกชื่นบาน สุขใจพร้อมหน้า
นิทานจบแล้วนะคะเด็กๆ ตามคำสัญญา คุณครูมีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ
แม่ห่าน ลูกห่าน ชายหาด ชายป่า หลงทาง หงส์ หิ่งห้อย ดั้นด้น คนพาล อบรม เลี้ยงดู สำราญ สุขใจ
ค่ะ จบแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่าน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายเรื่องนิทานห่านน้อยหาแม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย